ครับผมวันนี้เรามาเชียร์ชีวานะครับผม นี่เพื่อนมิ้วมิ้ว กำลังจะ ลงสระว่ายน้ำนะครับผมโค้ชใหญ่ครับ <laughs> ผู้ช่วยโค้ช บอก my friend ครับเพื่อน ชีวา จากค่ายค่ายไหน น้องปือ น้องปือสปริมมิ่งครับชีวาสังลุย ครับผม
รายการที่สองเจ็ดหนึ่งชุดที่สอง
สามครับ
ลูกที่สองอ่อนวราฉลองชนบุรพาลูกที่สามวริศราสายนาทีลูกที่สี่วงช้อนวิสุทธานนท์ลูกที่ห้ากับพิชยาบ้านสวิมมิ่งลูกที่หกจันยาเบญจรงค์และลูกที่เจ็ดอารยาทูวินสวิมมิ่ง
โมวอร์มเนาะ โมซ้อมบ่ เสียดิ เป็นท่าที่ยากนะครับสำหรับเด็ก ผีเสื้อเป็นท่าที่ ยากมากๆ เหลืออีกจากรายการหนึ่งวันนี้
มื่น
เอามือไปแข่ง
มีสไตล์มื่นร้อยเมตร
พรุ่งนี้ครับฟรีสไตล์ร้อยเมตรนะครับผม
มื่นบ่ายโมง
บ่ายโมง
รายการที่สองเจ็ดสองผีเสื้อห้าสิบเมตรรุ่นอายุเก้าปีหญิงชุดที่หนึ่งลูกที่สองเฟรลูอิสไทยไทยสวิมมิ่งลูกที่สามชนิดาภาการกีฬาแห่งชาติชลบุรีลูกที่สี่ปนัดดาทูวินสวิมมิ่งลูกที่ห้าสิริกรบ้านสวิมมิ่งลูกที่หกโอทักคุเฮาสวิมมิ่งและลูกที่เจ็ดพิศลาราชนาวีบางนา
เจอกันพรุ่งนี้นะครับผม
เปลี่ยนชุดไหม